สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FTT investing นะครับผม ปัญหาใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่เข้ามาเทรดนะครับ ไม่ว่าใครทั้งนั้นนะครับ จะเริ่มต้นด้วยการที่ติดลบนะครับ อาจจะมีการขาดทุนบ้างนะครับ อาจจะมีการไม่ได้กำไรบ้างนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีการที่เราสามารถจะใช้วิธีการแก้พอร์ตด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ เรื่องในการแก้พอร์ตนะครับว่ามันทำยังไงได้บ้างนะครับ ส่วนตัวนะครับก็ต้องบอกว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยติดลบนะครับ แล้วก็เคยขาดทุนมาเหมือนกันนะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราบางทีไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ไปเฉยๆเนี่ย หรือว่าแบบว่าปล่อยกำไรตัดขาดทุนไปเนี่ย ก็เราก็จะใช้วิธีการในการแก้พอร์ตนะครับ เพื่อให้พอร์ตกลับมาเป็นบวกได้ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีนะครับ แต่ว่ามันก็จะมี Money Management ที่ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเงินเนี่ยที่เทรดไปนะครับ แล้วออเดอร์นั้นมันเป็นออเดอร์ที่เรา overtrade นะครับ มันจะไม่มี margin เพียงพอในการที่เราจะออกออเดอร์เพิ่มได้ เพราะฉะนั้นแล้วในการเทรดที่ดีเนี่ยเราก็ควรจะ money management นะครับ เพื่อที่เผื่อการพลาดไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเทรดที่ดีเนี่ยเขาจะเทรดกันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อที่จะได้มีโอกาสกลับมาแก้ตัวนะครับ หลายๆเคสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเคสที่เราอาจจะมี stop loss ก็ตามนะครับ แต่ว่าถึงมี stop loss นะครับ ทุกคนก็ต้องเหลือไม้ที่จะต้องมาแก้พอร์ตนะครับ เพื่อให้แบบว่ามา cover กับที่ขาดทุนเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเชิงทฤษฎีก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับในการใช้ grid นะครับผมในการ grid ใช้ grid แก้ไม้ ก็เริ่มต้นเราก็ผมจะสมมุติว่าผมเปิด order buy นะครับที่จุด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอ่าแล้วราคาดันลงมาเรื่อยๆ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 แบบนี้นะครับผมแต่ว่ามันติดแนวต้านพอดีนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะกดไม้ buy เพิ่มอีกไม้หนึ่งนะครับกดเท่ากันเลยนะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกัน ไม้นี้ที่ราคานี้สมมติว่าติดลบไปแล้ว สิบ ดอลนะครับผม ส่วนไม้นี้ก็ยังไม่มีกำไรนะ เป็นศูนย์อยู่ ปรากฏว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยครับ ราคาเด้งขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเพิ่งเจอแนวรับสำคัญเนาะอ่าเด้งขึ้นไปครึ่งหนึ่ง จากตรงนี้ที่เคยติดลบ สิบ ดอลนะครับ ก็จะเหลือลบ ห้า ดอลเพราะว่าราคามันเด้งขึ้นไปเนาะ แต่ที่สำคัญคือตรงนี้กลับได้กำไรบวก ห้า ดอลปิดได้แล้วนะครับ ตรงนี้เอา ห้าลบห้า นะครับ ก็จะเท่ากับ ศูนย์ การแก้พอร์ตติดลบก็ขอแค่มันไม่ติดลบเกินไป อย่างนี้ก็เรียกว่า cover ก็ปิดได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเพิ่มหลอดล่ะ การเพิ่มหลอดมันก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับ คือมันสามารถที่จะทำให้เราอะแก้พอร์ตได้เร็วขึ้นด้วย เช่นผมเปลี่ยนจากตรงนี้ไปแค่ ศูนย์ ศูนย์จุดสอง ราคาถ้าเกิดมันขึ้นมาเท่าครึ่งเดิมเหมือนกัน ตัวนี้มันจะได้กำไรเป็น สิบ ดอลแต่ตรงนี้นะครับมันจะลดเหลือลบห้าเหมือนเดิมเนาะแต่เราได้กำไร สิบ มันก็จะต้องเอามาบวกกัน ก็คือเราก็จะได้กำไรเหลือ ห้า ดอลอ่าได้กำไรเพิ่มขึ้นมาอีก แต่จริงๆแล้วจุด cover จริงๆมันจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ก็คือขึ้นมาแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เท่ากับตัวที่ขาดทุนไปแล้วนะครับ คือขึ้นมานิดเดียวขึ้นมาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แบกความเสี่ยงมากขึ้นนะครับผมเป็น สอง เท่าเหมือนกันนะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น สาม ส่วนบ้างล่ะ ถ้าราคานะครับมันลงมาอีกนะครับ แนวรับแนวยาวเลยออกเพิ่มมาแนวรับที่สาม โอ้โห ลงหนักมากนะครับ แต่แนวสามต้องมีเด้งขึ้นสักนิดนึงแหละ ศูนย์จุดสี่ ปรากฏว่าราคาแนวรับสำคัญแล้วก็เด้งขึ้นไปที่ประมาณจุดที่เราเปิดไม้แนวรับที่สองเนาะ สมมติว่าเท่ากันแล้วกัน ไม้ออเดอร์นี้ก็จะเท่ากับศูนย์นะครับ ส่วนออเดอร์นี้ถ้าไม้นี้ลบห้าแล้วมาถึงตรงนี้คือลบสิบ แล้วมาถึงตรงนี้ก็ประมาณลบสิบห้านะครับ แต่ว่าออเดอร์สี่เนี่ยมันขึ้นไปเท่าตัว มันก็จะได้กำไรเท่ากับ ยี่สิบ จะได้ประมาณกำไรเท่ากับ สิบ ก็อาจจะเปิดเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็แก้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้า Margin เหลือเพียงพอนะครับ เพื่อนๆไม่ได้เบิ้ลหลอตใหญ่มากนะครับ อาจจะใช้แค่หลอตเล็กๆนะครับ แต่ว่าซอยหลอตเนี่ยก็อาจจะใช้ได้เหมือนกัน ซึ่งก็มีโปรเทรดเดอร์หลายๆคนเขาก็ใช้วิธีนี้กันอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในวิธีการหน้างานกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดได้เอาไปใช้รันจริง ผมก็จะใช้เป็น Simulator นะครับ ตัวนี้เป็นบอทแก้ไม้นะครับ ที่ผมเขียนไว้นานแล้วแหละนะครับ เหมือนจะเคยมีแจกด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะแนบไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม อ่ะ เบื้องต้นเราก็จะมาเริ่มจากการทดสอบกันดูนะครับ สมมุติว่าผมทำการกด buy order ไปนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับจะขาดทุนนะครับ เนี่ยขาดทุนไปแล้วนะ อืม ราคากลับมา อันนี้ก็ถือว่าได้กำไรไปครับ ปิดไปก่อน อ่า sell อ่ะ sell อ่า ปรากฏว่า sell ผมขาดทุนนะครับ ผมก็ทำการ sell เพิ่มอีกไม้ จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยนะครับของราคามันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเราได้กำไรแล้วนะครับ ค่าเฉลี่ยจากราคานะครับ เราเปิดไม้ออเดอร์เป็นแถวแนวรับแนวต้าน แล้วปรากฏว่ามันได้กำไรนะครับ ลงมาปุ๊บหารกัน cover กันก็จะมีไม้หนึ่งที่จะติดลบนะครับ แล้วก็ไม้หนึ่งก็เป็นบวก แต่ว่าตรงนี้จุดบริเวณนี้นะครับ เป็นจุดที่ทุกอย่างเป็นศูนย์นะครับ ถ้าเกิดเลยมาจากนั้นก็คือได้กำไรนะครับ buy อ่ะ ปรากฏว่ารอบนี้ผมเจ็บนะครับ นี่กดเพิ่มอีก อันนี้คือออกแค่เท่าเดิมนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ออกไม้เล็กๆนะครับ เพื่อที่จะให้เรามี margin เหลือมากเพียงพอนะครับ ในการแก้พอร์ตนะครับ อ่า ปรากฏว่าราคาก็ยังทรงตัวนะครับ อ่า ขึ้นมาแล้ว อึ๊บ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ไว้ปุ๊บ ผมรู้สึกว่ากลัวจะลงอีกก็อาจจะปิดไม้ไปก่อนนะครับ เราไม่เอากำไรนะครับ เอาแค่แบบว่าแก้พอร์ตได้นะครับผม ก็หลักการมันก็จะประมาณนี้แหละครับ หลักการนะครับ โดยใช้ Martingale นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องมี margin ที่เพียงพอนะครับ แล้วก็ระมัดระวังด้วยนะครับ วิธีนี้ถ้าเกิดเราออก over lot เกินไปนะครับ ก็มีความอันตรายมากเหมือนกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ส่วนตัวบอทตัว อี เอ เดี๋ยวผมจะแนบไปข้างล่างนะครับผมเผื่อเพื่อนๆหลายคนอาจจะลองไป test ไปใช้กันนะครับผมวิธีการติดตั้งอะไรอื่นๆ เดี๋ยวผมก็จะแนบไปเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ